พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงยึดถือความกตัญญูกตเวทีเป็นธรรมะประจำพระราชหฤทัยดังที่พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงยึดถือปฏิบัติมาทุกยุคทุกสมัย เมื่อถึงเทศกาลสำคัญพระองค์จะทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระบรมราชบุพการีตามหลักพระพุทธศาสนาและเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพระราชพิธีสังเวยพระป้ายอันหมายถึงการถวายอาหารไหว้บรรพบุรุษตามธรรมเนียมจีนเนื่องในเทศกาลตรุษจีนซึ่งเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อถวายราชสักการะแด่พระป้ายอันเป็นที่สถิตดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช พระป้ายในที่นี้คือพระป้ายชื่อของบรรพบุรุษและบุพการีที่นำมาตั้งไว้ในพระราชพิธี นอกจากนี้ในเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมายังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าราชสำนักผู้ใหญ่เชิญเครื่องสรงน้ำสงกรานต์ไปพระราชทานพระอนุวงศ์ผู้ใหญ่เป็นการแสดงพระราชกตัญญูตาธรรมตามโบราณราชประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์เชิญเครื่องสรงน้ำสงกรานต์ไปพระราชทานหม่อมเจ้าภีศเดชรัชนีพลเรือเอกหม่อมเจ้าปุสารสวัสดิวัฒน์และหม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคน